Policy Watch ขึ้นนะครับ เพราะว่าจากการที่เราได้ติดตามการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด ได้ได้ตรวจพบอีกหนึ่งความพยายามของรัฐบาลนะครับ ในการเอื้อประโยชน์นายทุนอีกแล้วนะครับ โดยครั้งนี้เป็นเรื่องของการขยายสัมปทานทางด่วนให้กับเอกชนเจ้าเก่าเจ้าเดิม ซึ่งถือสัมปทานนี้มาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานมาก และรัฐยังคงมีแผนที่จะประเคนสัมปทานทางด่วนตอนใหม่ให้กับเอกชนรายเดิม โดยไม่ต้องประมูลไม่ต้องแข่งขันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นความพยายามในการหาช่องเพื่อจะล็อกสัมปทานโดยรัฐบาลเพื่อไทย โดยวันนี้ตัวผมเองจะเจาะไปที่โครงการดอนเมืองโทเวนะครับ ส่วนสสชยพลจะเจาะไปที่สัมปทานทางด่วน สอง ชั้นหรือตัว Double Deck ส่วนอาจารย์สุรเชษฐ์จะพูดถึงในภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับ ได้ไหมครับ ขออภัยนะครับ โอเค นะครับสำหรับโครงการนะครับดอนเมืองโทเวนะครับหรือทางยกระดับอัตราภิมุขนะครับ หลักๆโครงการนี้จะมีทั้งหมดสองตอนด้วยกันนะครับ ตอนที่หนึ่งก็คือตอนดินแดงดอนเมือง แล้วก็ตอนที่สองคือดอนเมืองอนุสรณ์สถาน ก็คือช่วงที่อยู่ก่อนถึงมอกรุงเทพนะครับ ทั้งสองตอนเนี่ยต้องบอกว่ามันสร้างไม่พร้อมกัน อนุมัติไม่พร้อมกัน แต่ว่าผู้รับสัมปทานเป็นเจ้าเดียวกัน นะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยรัฐบาลในขณะนั้นก็มีการเปิดประมูลสัมปทานนะครับทางด่วนดอนเมืองโทเวตอนที่หนึ่งดินแดนดอนเมืองขึ้น โดยระยะเวลาสัมปทานก็ให้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ตกลงค่าผ่านทางกันที่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย แต่พอมีเวลาเวลามันผ่านไป ก็เกิดการแก้ไขสัมปทานรวมทั้งหมดถึง สาม ครั้ง ไม่นับครั้งนี้นะครับที่กำลังอาจจะเกิดขึ้น โดยมีการขยายสัมปทานเดิม แล้วก็ประเคนสัมปทานใหม่ รวมถึงการเรื่องของตัวข้อตกลงเรื่องของการปรับราคา โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยมีการแก้ไขสัมปทานครั้งแรกนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการทำบันทึกข้อตกลงเรื่องราคา แล้วก็มาแบ่งปันผลประโยชน์ใหม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งก็คือสัมปทานเดินได้ประมาณ เจ็ด ปี ก็มีการแก้ไขสัมปทานครั้งที่สองเกิดขึ้นนะครับ โดยรัฐบาลในขณะนั้นก็บอกว่าต้องการที่จะสร้างดอนเมืองโทเวตอนที่สอง คือตอนดอนเมืองก็คือช่วงดอนเมืองอนุสรณ์สถานนะครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลทำในขณะนั้นนะครับทำก็คือไม่ได้เป็นการเปิดประมูลนะครับ แต่เป็นการแก้ไขสัมปทานโดยพ่วงสัมปทานก็คือเอาตอนที่สองก็คือตอนใหม่เนี่ยกับตอนเก่าก็คือตอนที่หนึ่งเนี่ยไปพ่วงรวมกัน โดยการเลือกจิ้มผู้รับเหมาว่าผู้รับเหมาที่จะได้สัมปทานตอนใหม่นั้น ต้องเป็นเอกชนรายเดิมที่เป็นเจ้าของสัมปทานตอนที่หนึ่งและก็ยังมีการแถมโดยการขยายสัมปทานตอนที่หนึ่งเพิ่มให้เขาไปด้วย กลายเป็นว่าสัมปทานตอนที่สองเนี่ยเอกชนได้ไป ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้า ปี ก็คือเริ่มปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไปจบปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ส่วนตอนที่หนึ่งเนี่ยที่เอกชนได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีจบในปี ห้าเจ็ด กลายเป็นว่ารัฐบาลในขณะนั้นก็เพิ่มให้เขาด้วยอีก เจ็ด ปีด้วยกัน กลายเป็นว่าทั้งสองสัมปทานทั้งสองตอนเนี่ยเอกชนรายเดียวกันได้ไปทั้งหมดเนี่ยจบปี หกสิบสี่ โดยกลายเป็นว่าสัมปทานตอนที่หนึ่งก็ได้รวมแล้วเป็น ยี่สิบห้า บวก เจ็ด ก็คือ สามสิบสอง ปีด้วยกัน นี่ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในแท็กติกลับลวงพรางแบบรุ่น original เลยนะครับ คือการที่เราจะให้สัมปทานใคร สัมปทานใหม่กับใคร ก็ใช้วิธีการพ่วงสัมปทานของเดิม ผสมกับของใหม่เข้าไปด้วยกัน เพื่อที่ว่าจะเป็นการทั้งขยายสัมปทานของเดิม แล้วก็ให้สัมปทานอันใหม่ โดยไม่ต้องมีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียกว่ายิงนัดเดียวได้นกสองตัว ได้ทั้งสัมปทานของใหม่ และได้ขยายของเก่าไปด้วย ล็อกมงเจ้าเก่าไม่ต้องแข่งขัน ต่อมาพอปีช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีการแก้ไขสัมปทานรอบที่สามเกิดขึ้น โดยการขยายสัมปทานนะครับทั้งสองตอนให้กับเอกชนเจ้าเก่ารายเดิมเหมือนเดิมครับ บวกไปอีกครับอีก สิบสาม ปี ไปจบปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จากตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยรอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กลายเป็นว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วมีการแก้ไขสัมปทานทั้งหมด สาม ครั้งขยายทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าจาก ยี่สิบห้า ปีที่ต้องจบปี ห้าเจ็ด ของตอนที่หนึ่งนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กลายเป็นว่าต้องไปจบปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พอมาปีนี้ครับรัฐบาลเพื่อไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลก็มีการเตรียมที่จะแก้ไขสัมปทานครั้งที่สี่อีกแล้วนะครับเพื่อที่จะขยายสัมปทานให้กับเอกชนเจ้าเก่ารายเดิมซึ่งแทนที่จะจบแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ดูเหมือนรัฐบาลไม่ได้อยากให้จบนะครับโดยท่านรัฐมนตรีสุริยะก็เปิดเกมก่อนเลยครับเรียกว่าเป็นการปูทางนะครับบอกว่าเดี๋ยวทางด่วนราคาจะขึ้นพี่น้องประชาชนจะทนไม่ไหวรัฐมนตรีบังเอิญเป็นห่วงพี่น้องประชาชนประชาชนมากเป็นพิเศษทั้งที่เรื่องสำคัญสำคัญอย่างรถเมล์ท่านก็ไม่เห็นได้จะสนใจนะครับแต่พอเป็นเรื่องสัมปทานท่านสนใจเป็นพิเศษท่านก็ชงก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราต้องไปลดราคากันแล้วทำไงดีท่านก็ต่อสายเจรจาโทรไปหาภาคเอกชนครับไปคุยกันว่าจะทำยังไงถึงจะลดราคาได้ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าท่านคงมโนไปเองมั้งว่าภาคเอกชนนึกจะใจดีหรอครับที่จะไม่ขึ้นทางด่วนให้ฟรีๆซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะตามสัมปทานข้อตกลงเนี่ยมันตกลงว่าต้องขึ้นราคา แต่พอท่านชงมาเอกชนก็ตบกลับครับตามสไตล์ท่านบอกไม่อยากให้เราปรับราคาขึ้นเอกชนก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้ขึ้นก็ขยายสัมปทานอีกสิก็ตาม step เลยครับพอมาถึงตรงนี้ท่านรัฐมนตรีก็เรียกว่าเข้าทางเข้าเกมครับพอบอกว่าให้ขยายสัมปทานท่านรัฐมนตรีก็สั่งให้กรมทางหลวงอย่างนั้นไปศึกษามาหน่อยจะขยายสัมปทานเอาอีกกี่ปีไปคำนวณมานี่เรียกว่าเข้าเกมเข้าทางกันสุดๆสัมปทานต้องบอกว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วถึง สี่สิบห้า ปีไปจบปี เจ็ด สิบเจ็ด แต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำคือจะขยายอีกแล้วหรือ เรียกได้ว่าขยายแล้วขยายอยู่ขยายต่อหรือไม่ ที่ผ่านมาประชาชนต้องบอกว่าเราเป็นทาสติดบ่วงกับสัมปทานนี้มาเกือบครึ่งศตวรรษนะครับ ยังไม่พอหรอกครับ รัฐบาลจะสรรหามีข้ออ้างเปิดเกมชงเกมสารพัดข้ออ้างเพื่อที่จะขยายสัมปทานต่อไปถึงเมื่อไหร่จะเอาให้ถึงปี สองพันหกร้อย เลยเหรอครับ แทนที่ทางด่วนควรจะตกมาเป็นของรัฐบาลควรจะตกมาเป็นของประชาชนให้ประชาชนได้ใช้ให้รายได้ทั้งหมดเข้าสู่รัฐบาลแต่รัฐบาลกลับพยายามสรรหาสารพัดข้ออ้างเพื่อที่จะขยายสัมปทานต่อไปเรื่อยๆให้เป็นของเอกชนรายเดิมต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งและที่น่ากลัวกว่าคือรัฐบาลเองก็มีแผนที่จะออกสัมปทานตอนใหม่คือตอนที่สามก็คือช่วงรังสิตบางปะอินรวมถึงโครงการ Double Deck ด้วยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นแค่การขยายสัมปทานเฉยๆหรือเป็นการขยายของเดิมบวกกับการประเคนของใหม่ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ไม่ชอบธรรมทั้งสิ้นและเป็นสิ่งที่รัฐบาลไม่ควรจะทำแต่รัฐบาลปัจจุบันก็ยังจะทำอยู่ ซึ่งทางพรรคก้าวไกลเองเราก็มีจุดยืนขอคัดค้านการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนด้วยวิธีนี้ทั้งการขยายสัมปทานเดิมพ่วงกับการประเคนสัมปทานใหม่ ต้องบอกครับว่าการให้เอกชนเอกชนเจ้าเดิมเนี่ยผูกขาดสัมปทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการต่ออายุให้ไปเรื่อยๆโดยไม่มีการแข่งขันไม่มีเอกชนที่ไหนไม่ชอบหรอกครับไม่มีเอกชนที่ไหนเขาไม่เอาหรอกครับเพราะมันเป็นการเจรจากันสองฝ่ายจบกันในห้องง่ายๆต้องบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจนะครับ ใครได้ประโยชน์เราไม่รู้แต่รู้แน่ๆว่าประชาชนคงไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ รัฐบาลต้องบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยปากก็บอกทุกครั้งนะครับว่ารักประชาชนพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนแต่การกระทำที่ผ่านมาสวนทางกับคำพูดครับ วันนี้สัมปทานทางด่วนควรจะจบได้แล้วนะครับจริงๆต้องควรจะจบตั้งนานแล้วหรือควรจะปล่อยให้จบในปีเจ็ดเจ็ดได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับหยุดขยายสัมปทานเดิมหยุดประเคนสัมปทานใหม่ทวงคืนทางด่วนให้กับประชาชนเสียทีครับผมและพรรคก้าวไกลก็ขอเป็นกระบอกเสียงในการทวงคืนทางด่วนให้กับประชาชนและขอให้รัฐบาลหยุดพฤติกรรมเอื้อนายทุนเสียทีนะครับเพราะพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่มิชอบและเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมากและผมอยากให้ท่านลองนะครับลองเป็นรัฐบาลที่สนใจประโยชน์ของประชาชนก่อนประโยชน์ของนายทุน ลองเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาเพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนแต่มาทำงานเพื่อประชาชนดูครับผมมั่นใจนะครับถ้ารัฐบาลทำได้สักสมัยหนึ่งเนี่ยผมรับรองเลยประชาชนจะรักท่านมากกว่านี้และประเทศไทยจะเจริญมากกว่านี้ครับขอบคุณครับ